ว้าว สบายดีพี่สบายดีพี่น้องก่อน
สบายดีสบายดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องความพันเป็นจริงเนี่ยเนาะคือน้องตาย ไหนมาเห็น ทางรถไฟเนาะพี่น้อง
บ่แม่นมาเห็นซื่อๆเด้สิพามาขี่เลยเด้นี่
สิขี่แล้วบน
แม่นหารถไฟมาก่อน
รถไฟสีเหลือง
ฮะ
รถไฟสีเหลืองเหรอ
รถไฟจะน้อยมาจะน้อยมาเบิ่งเบิ่งล่างเบิ่งล่างรถไฟเพิ่น
อ๋อ เนาะ ครั้งแรกเลยเลยนี่มาเห็นแบบ
<laughs> อันนี้รถไฟความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ ความเร็วหนึ่งร้อยหกสิบต่อหนึ่งชั่วโมง อุ้ยอุ้ย หนึ่งร้อยหกสิบกิโลต่อหนึ่งชั่วโมง
โอ้
ความไวนะแต่ว่าบ่แม่นรถไฟความเร็วความไวสูงนะ
ใส่รถไฟ
ฮะ
คือบ่เห็นรถไฟ
เอากระถาเขาหนึ่งตัวใจเย็นเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ๋อเนาะ เอา มีอันหนึ่งอันอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งบ่
เนี่ย เพราะว่าอ่านรางรถไฟนี่ถ้าถ้าถ้า อ่าติดขอบนี่แม่นแม่นรางแม่นรางรถไฟสายสีแดงเนาะเพราะว่าเพิ่นใส่ร่วมกัน เพิ่นใส่ร่วมกัน มันหลายอันนั้นน่ะมันมีมีมีสองขบวนร่วมกัน
บัดนี้ทางย่างบ่
เขาบ่ให้ย่างไปเด้สิไปย่างไปจั่งใด เจ้าเห็นป้ายบ่น้องตายเห็นป้ายพุ่นบ่พุ่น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 เห็นบ่
ห้ามล้ำเส้นปลายขนาน ใช่ปะ
ห้ามล้ำเส้นขาว
โอ้โอ้หยุด อ้าว
นี่เด้เส้นขาวนี่เพิ่นห้ามเพิ่นเพิ่นฮะบ่ให้ไปเพิ่นบ่ให้ไป
เขาจะการไปยังเนี่ย การไป
นี่นี่เส้นขาวนี่เพิ่นก็ห้ามห้ามห้ามล้ำเส้นเด้อ แม่นมันสิบ่ปลอดภัยเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะ
โอ้บอก
ถ้าเบิ่งรถไฟมาคราวหนึ่ง ตอนนี้พาน้องตายนั่งรถไฟ ความเร็วหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลต่อชั่วโมง ไวได้รถไฟสายนี้ก็ได้
มาแต่ไสเหรอรถไฟ
ฮะ
มาแต่ไสเหรอรถไฟ
เอามันก็แล่นครับผู้โดยสารนี่แหละแล่นไปแล่นมา
โอ้
สิมาแต่ไสซะ
ป้าพี่น้อง ตื่นเต้นเนาะ
คือ คือเจ้าท่ารถเจ้าเจ้าเคยท่ารถบ้านเจ้าบ่
หารถโดยสารบ่
เออท่ารถโดยสารน่ะมาแต่ไสล่ะรถโดยสาร
มาแต่บะ
เออนี่คือกันน่ะแหละเขาก็มาแต่บ้านเขา
แล้ว
เขาขับไปจอดบ้านเขาเขาก็มา
ป้าพี่น้อง
ตื่นเต้นบ่
ไป
ฮะอย่าไปเต้นอยู่รถไฟเด้ เต้นรถ
เป็นบ่ไร
บ่ได้แล้วเว้ย สูงเด้นี่สถานีรถไฟสูงกว่าทางด่วนอีก
มันสิแนมเห็นเฮาบ่ได้ไปขี่ไปได้
ฮะ
มันสิแนมเห็นเฮาอยู่บ่ได้
ผู้ใด
ผู้เพิ่นขับรถน่ะเพิ่นสิเห็นเฮาอยู่บ่
เพิ่นมาฮอดนี่เพิ่นจอดโลด มันเป็นจุด
ย่านไปขี่ไปหลายขี่กาย
บ่นะบ่แม่นอันนี้เป็นจุดที่เพิ่นจอดเนาะเพิ่นต้องจอด บ่แม่นว่าเพิ่นสิขี่กายบ่เด้สถานีสถานีก็คือหม้องจอดรับคนนะ
โอ้
คล้ายๆแบบว่าป้ายรถป้ายรถเมล์นี่ป้ายรถทัวร์จังซี้นะ
โดย
จักหน่อยจักหน่อยท่าคราวหนึ่ง ไม่นานเกินรอ
ยุดก็ได้ไปแล้ว
ฮะ
ยุด
อันนี้อันนี้เขตดอนเมืองเด้ เขตดอนเมืองยนต์ต้องหลายอยู่แล้ว สนามบินดอนเมืองเคยได้ยินบ่
เคยได้ยินแต่ว่าบ่เคยไป
เออสนามบินสุวรรณภูมิเคยได้ยินบ่
เออ
บ่เคยบ่
เคยได้ยินอยู่
อ๋อ
อันนี้บ่อนสามแบงอ้าว
ฮะ
มีปักเสียบเตือนเนาะ
แม่นมีปลั๊กเสียบ โอ้ใหญ่อลังการในสถานีนี่ อลังการงานสร้าง
มาแล้วแม่นบ่
ไส
พูดพูด
ยัง บ่ทันมาดอกถ้ามาเจ้าหน้าที่เพิ่นสิแจ้งดอก ห้ามล้ำเส้นขาวเด้ออันตราย นี่น้องต่ายจะฮู้บ่เส้นเหลืองนี่คือหยังนี่
บ่
เพิ่นเฮ็ดสำหรับผู้พิการทางสายตา
อ๋อ อ่ะผู้พิการ คนตาบอดสามารถขึ้นรถไฟได้
ขึ้นได้ แต่บัดนี้หั่นถ้าผู้พิการทางสายตานี่เพิ่นเหยียบนี่เพิ่นฮู้แล้วนี่ว่าเป็นเขตห้าม
อ๋อแล้วก็ย่างไปเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นแนมบ่เห็นคือเฮาเด้ เพิ่นสิย่างตามนี้เลยนี่ ก็สิมีเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เด้
รถนี่สิมาทางนี้รถสิมาทางนี้
ถ้าเฮาไปเฮาไปพุ่นนี่มาทางนี้มาจากบางซื่อ
วันนี้เฮาสิไปพุ่น
มุ่งหน้าไปดอนเมืองหรือว่าหมอชิต
โอ้
อ่าถ้ามา ถ้ามาแต่ทางพุ่น มุ่งหน้าไปบางซื่อหรือว่าตลิ่งชัน นะครับ น้องต่ายเพิ่นขี้สงสัยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่น หากะมา
ตึกยัง
ก็ตึกธรรมดาเด้นี่
ฮะ
ตึกธรรมดาทั่วไป
ธรรมดาวะนี่
แม่น
ธรรมดาเหรอวะนี่
แม่นตึกธรรมดาทั่วไป
อ๋อ
เดี๋ยว ตึกธรรมดาทั่วไปนะ บ่แม่นคอนโดเด้นี่เป็นตึกเป็นตึกสำนักงงสำนักงาน ธรรมดาทั่วไป ส่องไปเลยอยู่เว้ย <laughs> อยากรู้อยากเห็นนี่ดีเนาะ
ธรรมดาเหรอวะนี่
แม่นตึกธรรมดา
ว้า ขนาดธรรมดาได้ดิพี่น้อง
ประมาณ
บัดว่าตึกสูงที่สุดในประเทศไทยมีบ่
นี่นะ
อยู่ไส
อ่าอยู่แถวช่องนนทรี
โอ้
มีตึกใบโยกตึกมหานครแล้วก็ตึกอ่า ไอคอนสยาม หาข้อหนึ่งเพราะว่า สายสีแดงอ่ะผู้โดยสารบ่หลายบ่หลายปานใดเพราะว่าออกออกชานเมืองแหละเด้ อยู่ชานเมืองผู้โดยสารบ่หลายเพิ่นก็จะ ช้ากว่าสายสีเขียวเนาะสายสีเขียวนี่ผู้โดยสารหลายเพิ่นจะมาทุกห้านาทีเลย ห้านาทีมามาเทื่อหนึ่ง เจ้าเห็นตำรวจบ่น้องต่าย
เห็น
เห็นบ่
เห็น
ไปหยอกอ้ายตำรวจบ่ ไปไปหยอกเพิ่นเพิ่นอยู่บ้านใดเพิ่น
เพิ่นจะตายบ่
ถามเพิ่นว่าสิไปรังสิตสิไปทางไหนวะนี่นั่งเออไปรังสิตนั่งนั่งอยู่ไสถามเพิ่น สบายดีบ่
สบายดี
สบายดีนี่ยกมือไหว้เด้ เออถามทางแหน่วะนี่
ถามทางแน่จ้า
ไปไหนครับ
ไป
รังสิต
รังสิต
อ๋อรังสิตขึ้นฝั่งนี้นะครับ
เออ
ตอนนี้สุดสายเลยนะครับ
อีกอีกอีกไกลไหมครับ
สุดสายสถานีสุดท้ายเลยนะครับ
อ๋อคนบ้านถามเบิ่งเพิ่นคนบ้านใดน่ะ
คนบ้านใดจ้า
ผมเป็นคนร้อยเอ็ดครับ
โอ้ร้อยเอ็ดอ
ครับทางเขตื
ม
มุกดาหารนู่นเลย
ผู้สาวโสดเด้นี่
อ๋อเหรอ
พาผู้สาวโสดมานั่งรถไฟ เพิ่นบ่เคยนั่งเพิ่นตื่นเต้นอยู่นี่ เออ
เคยเห็นอยู่
อ๋อ
เนาะ บ่หน่อยเหรอ
ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าวร้อยเอ็ดเออ
เออบ่ว่า
ผู้ผู้บ่าวร้อยเอ็ด <laughs> เดี๋ยวถ้าถ้ารถไฟมาคราวหนึ่ง นี่น้องน้องอ้ายอ้ายสิบอกเนาะเวลาเวลาเวลานั่งรถไฟมันมันจะมีอันนี้นะ อย่าไปยืนจุดนั้นบ่ได้นี่ต้องยืนจุดนี้นี่ลูกศรสีขาวเออ เพราะว่าเพื่อให้คนอื่นมาต่อคิวนำหลัง
โอ้บ่
แม่น
มันต่อคิวเนาะ
แม่นถ้าคนหลายต้องต่อคิวเด้ถ้า คือตอนนี้คนบ่หลายก็บ่เป็นหยังถ้าคนหลายต้องต่อคิว โอ้ยส่องเลยข้อยย้านเจ้าตกเด้อย่าไปไปไปเลยเส้นขาวบ่ได้เด้ เลยเส้นขาวบ่ได้อย่ามาอย่ามา เออ
มีกล้องวงจรทุกบ่อนเลยเนาะ
แม่น กล้องวงจรมีหลายเด้อ
เฮ้ย
ถ้าเขาหนึ่งติ
ไม่ยาก ยากไปเบื่ออะไรก็ได้บ่
ฮะย่างไปเบื้องนั้นก็ได้ ย่างไปฮอดพู้นก็ได้ เนี่ยๆๆน้องต่าย อันนี้คือหยังนี่ รู้บ่คือหยังนี่
ถังดับเพลิง
ฮะ
ถังดับเพลิง
นี่นะอันวงกลมนี่คือหยังนี่
ถังดับเพลิง
บ่บ่แม่นวงกลมนี่คือหยัง
ใช่ มีบ่
เออ
บ่ฮู้
สายน้ำ
ใช่น่ะ
แม่น
อ้าว น้ำมาแต่ไส
เอ้านี่เด้ท่อมันขึ้นมานี่
โอ้
ถังดับเพลิงมีหลายเด้จะเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้องต่ายพู้นเห็นบ่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกแปดถัง แปดถังเก้าถังสิบถัง อยู่สถานีหนึ่งอะมีสิบถังเฉพาะเฉพาะจุดจุดใหญ่ๆนะถังน้อยบ่รวมนะถังถังน้อยๆก็มีนะ เห็นบ่
ก็คือเพิ่นเอาไว้ป้องกันไฟไหม้บ่
อ่าความพร้อม เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม เตรียมพร้อม เพิ่นเตรียมพร้อม
บ่มาแต่
หาเข้าหนึ่งตัว น้องต่ายใจร้อนว่าคือบ่มาจักเทื่อคือบ่มาจักเทื่อเพิ่นว่า <laughs> เฮาใช้เฮาใช้บริการนำกันหลายคนเฮาต้อง เฮาต้อง
ใจเย็น
แม่นใจเย็นถ้าเพราะว่ารถไฟนี่มันเพิ่นมาอยู่แล้วตามเวลาตามเวลาของเพิ่น กรุงเทพอภิวัฒน์
ผู้โดยสารโปรดทราบ
รถไฟมาเลยเนี่ย
ปลอดภัยกรุณารอขบวนรถ
มาทางพุ่นมาทางพุ่นมาทางพุ่นมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ Attention please, for your safety.
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเขาหนึ่งเขาหนึ่ง
Behind the white line. Thank you.
เพิ่นประกาศว่าสิไปกรุงเทพอภิวัฒน์โทนมาแล้วมาแล้ว ฟังพุ่น
รอขบวนรถไฟหลังเส้นสีขาวขอบคุณค่ะ
คนละสายบ่แม่นสายเฮาเด้สายเขา
Please stand behind the white line. Thank you.
สิให้น้องต่ายเบิ่งเนาะรถไฟ มาแล้วน้องต่ายพูดมาแล้ว เพราะว่าเพิ่นประกาศเมื่อกี้นี่ รถไฟจะเข้าจอดชานชาลา ไปกรุงเทพอภิวัฒน์ สถานีบางซื่อ แต่แม่นเพิ่นอยากเห็นเด้พี่น้อง ส่องอยู่อยากรู้อยากเห็นขนาด อืม ถ้าเขาหนึ่งถ้าเขาหนึ่ง มาแล้วน้องต่ายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สสถานีรังสิต
เห็นบ่
กำลังเข้าเทียบ
นี่ทางนี้ก็มาเด้น้องต่าย
มาแล้วพูดพูดพูด
กรุณายืนห่าง
เห็นบ่
ขอบชานชาลา
มาพร้อมกันเลยเห็นบ่ มันสิชนกันบ่
Train to
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว น้องต่ายมาแล้วมาแล้ว
Platform
ว้าว จะได้ขี่รถไฟความไว ความไวสูงแล้วน้องต่าย โอ้ ปึ๊บ จอดจอด จะเผาจะเผาน้องต่ายหยุดให้เขาลงก่อนเขาลงแล้วเขาจังขึ้น ไปขึ้นมานี่